สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยในรายการโหนกระแสถึงกรณีที่ได้รับภารกิจให้มาปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยนายชาดาบอกว่าไม่กังวลใจพูดแบบชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็ถูกฝาถูกตัวต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าผมเคยโดนขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลก็อยากบอกกับทุกคนแต่ผลผ่านการพิสูจน์มาแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายตำรวจตรวจสอบมาถึงทุกวันนี้ผมก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนให้มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและมาอยู่ร่วมในรัฐบาลในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งผมต้องรับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มาดำเนินการเรื่องนี้และก็ผ่านการตรวจสอบแล้วอยากพูดตรงๆว่าผมเคยเป็นผู้มีอิทธิพลเคยกลิ้งมาแล้วผมก็ถูกรัฐถูกตำรวจตรวจสอบมาแต่สิ่งสำคัญอยากบอกไว้ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุกในประเทศนี้เรื่องอิทธิพลมีทั้งด้านดีและไม่ดีถ้าคุณมีอิทธิพลแล้วทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองใช้อิทธิพลช่วยเหลือประชาชนอันนี้ยอมรับได้เหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วเป็นคนดีมีอิทธิพลกับคนทั่วไปเขาก็นำพาไปสิ่งที่ดีแต่ถ้าอิทธิพลด้านร้ายในโลกปัจจุบันยอมรับกันไม่ได้แล้วโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่จะมาท้าทายอำนาจรัฐมันไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุกหรอกอันนี้ยอมรับไม่ได้ส่วนคำว่าผู้มีอิทธิพลจำกัดความยังไงนั้นเราเคยทำบัญชีผู้มีอิทธิพลมาหลายครั้งแล้วและวันนี้เจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลตายไปเยอะอีกประการคือกำนันปกครองท้องถิ่นที่ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องกำนันนกมาแล้วกำนันจะเลวร้ายทุกคนต้องให้ความเป็นธรรมกับกำนันทั่วประเทศมี เจ็ดหมื่น กว่าคนกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรมีเป็นแสนก็ย่อมมีคนดีบ้างไม่ดีบ้างเพียงแต่ว่าต้องมาพูดคุยกันไม่ใช่คนเป็นกำนันเลวร้ายไปหมดคำว่าผู้มีอิทธิพลตีความได้กว้างมีบัญชีอยู่แล้วส่วนหนึ่งล้มหายตายจากในระบบต้องตรวจสอบว่ามีใครบ้างถามว่าผมมาทำงานนี้ผมมาด้วยความตั้งมั่นไม่ใช่ทำงานตามกระแสแต่ผมจะสร้างระบบตรวจสอบแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาท้าทายอำนาจรัฐอีกโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยหรือใครก็ตามในประเทศนี้จะมาท้าทายอำนาจรัฐแบบนี้ไม่ได้คุณผิดกฎหมายก็ผิดไปตำรวจก็ทำไปตามระบบแต่คุณมายิงตำรวจทำร้ายตำรวจซึ่งเป็นคนของรัฐเขาไม่ผิดด้วยยอมให้เกิดขึ้นในประเทศไม่ได้แล้ว ทั้งนี้จังหวัดอุทัยมีผู้มีอิทธิพลไหมมีแน่นอนผมเองแต่ผมถูกตรวจสอบแล้วเคยเดือดร้อนมาแล้วถูกค้นบ้านถูกอะไรแต่วันนี้ผมมาทำงานให้ประชาชนมันก็จบแล้วแล้วเรียนว่าจะเริ่มปราบผู้มีอิทธิพลผมก็ต้องดูบ้านผมก่อนผมเริ่มจากอุทัยก่อนต้องเรียกมาคุยเพราะไม่มีใครผิดกฎหมายเรียกมา เจ็ดสิบแปดสิบ กว่าคนว่าทำตัวนิ่งๆอยู่ให้สะอาดกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตก็ลูกน้องผมทั้งนั้นในอุทัยก็ต้องกวาดบ้านตัวเองก่อนเรียกมาคุยว่าต้องทำตัวให้สะอาดวันนี้ถ้ามีปัญหาก็เจอกันผมจะออกไปนอกบ้านต้องดูคนในบ้านก่อนแล้วจากนั้นคงมีวิธีการไปพบแต่ละที่แต่ละถิ่นค่อยๆทำโดยอย่ามองว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเลวร้ายแต่วันนี้เราจะสร้างสังคมผู้ใหญ่บ้านให้สะอาดเป็นที่พึ่งประชาชนได้ ส่วนเรื่องการท้าตรวจฉี่นั้นผมท้าทุกวันนี้ก็ยังท้าตรวจอยู่ตรวจฉี่แล้วก็ตรวจเลือดเลยผมกล้าท้ามากันเอาในสภาตรวจตัวต่อตัวได้ใครฉี่สีม่วงก็กินฉี่ไปอยู่ดีๆมาตรวจฉี่ผมผมท้าให้ตรวจก็มาเลยถ้าไม่ม่วงก็กินฉี่ผมแต่กับสังคมผมพร้อมตรวจอยู่แล้วเจอที่ไหนสะกิดเลยชาดาขอตรวจฉี่หน่อยถ้าสงสัยผมยินดีตรวจให้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ